สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดนะ บางคนก็ถามว่าเนี่ยจะมาพูดเรื่องอื่นหรอที่ไม่ใช่เกี่ยวกับดนตรีแต่ว่าคลิปวิดีโอเนี้ยถึงแม้ไม่มีเปียโน แต่ว่าพายก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเล่นเปียโนของพายอยู่ดีนะครับ นี่เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยมาข้างนอกนะ มา ด้านหน้าหอที่พายพักอยู่นะ summer ขณะนี้ก็ไม่เข้าใจว่ามัน summer แล้วทำไมต้องหนาวขนาดนี้ 54 องศาครับเซลเซียสเหรอบ้าละฟาเรนไฮต์ หนาวมากใส่เสื้อหนาวแต่ไม่เป็นไรเข้าเรื่องดีกว่า ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการเล่นดนตรีของพายบางคนหลายคนเลยนะมาถามว่าการเล่นดนตรีของพายเนี่ย มันสไตล์บางทีก็บอกว่าเจ๋งบางคนก็บอกว่าถูกหรือเปล่าหรืออะไรไง ถามว่าถูกหรือเปล่าตอบได้คำเดียวเลยครับว่าไม่รู้ครับก็ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าไม่รู้คนจะพูดว่าไงยังมี จุด บกพร่องก็ยังมีจุดบกพร่องบางคนก็หลายคนก็เห็นครับบางคนเล่นเปียโนเก่งๆก็เห็นว่าพายมีจุดบกพร่องเยอะแยะ แต่ที่สำคัญที่พายเล่นเนี่ย บางคนชอบหลายคนชอบน้อยคนไม่ชอบหรือว่ามากคนชอบก็แล้วแต่ เพราะว่าเวลาเล่นเนี่ย บางคนบอกว่าดูพายแล้วเล่นแล้วได้อารมณ์ไม่ได้อารมณ์แบบนั้นหมายถึง ใส่อารมณ์เข้าไปในการเล่นซึ่งมุมมองในการเล่นเนี่ยสำคัญมากอันดับแรกก็คือที่พายคิดนะครับ ก็คือ1ก็คือเราต้องรู้ก่อนโน้ตอะไร2ก็คือทฤษฎีนั่นแหละ2ก็คือปฏิบัติ แต่3เนี่ยสำคัญ ไม่แพ้2อันแรกเลยที่พายคิดนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าผิดหรือว่าไงแต่พายคิดว่าการใช้อารมณ์ในการเล่นดนตรี ไม่ใช่หมายถึงว่าเฮ้ยเขวี้ยงของแล้วก็สีไวโอลินแบบแรงไม่ใช่อย่างนั้นสีไฟไม่ใช่แต่ว่าหมายถึงใส่จิตวิญญาณเข้าไปใส่แบบเหมือนกับใส่ feeling ตัวเองเข้าไปครับ ใส่เข้าไปเวลาเล่นเปียโนแต่ละโน้ตที่กดมาบางคนบอกท่อนไหนที่มันเล่นเพราะๆหรือว่าท่อนไหนที่มันเล่นนิ่มๆพายก็ใส่อารมณ์เข้าไป นึกถึง นะนึกถึงนู่นนึกถึงนี่นึกถึงบรรยากาศที่มีใบไม้ปลิวแล้วก็ช่วงใบไม้ผลิอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่านึกถึงอะไรก็ว่าไป บางคนมีความรักก็ได้เปรียบมาเล่นเพลงรักได้บางคนยังไม่มีแฟนบอกจะขึ้นคานแล้วเล่นเพลงเหงาก็ได้เปรียบใช่ไหมเพราะเรามีอารมณ์ในการเล่นเพลงเหงาเพราะฉะนั้นใส่อารมณ์ไปเต็มที่แล้วครับเล่นเพลงเนี่ยมันต้องมีความสุขเข้าไว้บางคนชอบที่พายพูดว่าเล่นดนตรีแล้วมีความสุขก็มันจริงอ่ะเราเล่นดนตรีให้มีความสุขให้มันบันเทิงจิตใจเราแล้วก็ ยกระดับจิตใจเราขึ้นอะไร ประมาณนี้ครับพายก็คิดว่า นี่เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเล่นอะไรอย่างงี้บางคนไปแคร์มากเกี่ยวกับตัวทฤษฎีหรือว่าตัวปฏิบัติอะไรอย่างงี้เพราะว่าการที่จะเล่นดนตรีจริงๆเนี่ยเราต้อง นึกถึงว่าที่จริงเรามาเล่นเพราะอะไรบางคนโดนพ่อแม่บังคับบางคนรู้ตอนเด็กพายก็โดนพ่อแม่บังคับเล่นดนตรีแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกดีใจที่พ่อแม่บังคับ ก็มีความสุขเวลาเล่นดนตรี ก็ ต้องขอบคุณท่านมาก โอเคก็วิดีโอนี้ก็พูดไม่มากก็มีแค่นี้แหละมันสั้นๆง่ายๆพูด สาธยายมากกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมเพราะว่าความหมายมีแค่นี้แล้วเล่นก็เพื่อใช้อารมณ์แล้วก็ เล่นให้มีความสุขแล้วก็ ใส่อารมณ์ในการเล่นก็ทำให้เพลงเนี่ยดูเพราะขึ้น ถึงแม้เราจะฝึกหัดหรือยังไงก็ตามก็เรามีจิตวิญญาณเราสู้ต่อไปโอเคนะครับก็บางคนเริ่มก็อย่าท้อถอยดูวิดีโอนี้ สู้ๆแล้วก็อากาศหนาวมากผมต้องไปละเจอกันสวัสดีครับ